สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับในคลิปที่สองนะครับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ห้านะครับเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก็ท่านใดถ้ามีเสียงรบกวนยังไงผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมพี่ๆนะครับเพราะว่าผม อัดคลิปที่ทำงานนะครับผมอัดคลิปที่ทำงานในเวลาเบรกนะครับเนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับแนวทางนะครับหวยฮานอยโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ ผมให้เด่นศูนย์เด่นแปดเมื่อวานนี้มาแค่นอยเดียวนะครับพี่ๆมาแค่นอยเดียวในตัวเน้นนะครับนอยเฉพาะกิจอีกแล้วนะครับ ถ้าใครติดตามผมในโค้งสุดท้ายนี้นะครับ จะมาในนอยเฉพาะกิจเนี่ยครับพี่ๆเนี่ย ไม่รู้กี่วันแล้วนะครับในตัวเน้นนะครับเนี่ย มาแค่นี้นะครับแปดไม่มานะครับผมแปดไม่มาศูนย์เนี่ยมาแค่นอยเดียวนะครับ สลับในโค้งสุดท้ายนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะผมเน้นไปที่นอยรอบปกตินะครับไม่มีนะครับศูนย์กับแปดนะครับผมไม่มีนะครับ เมื่อวานนี้ปังแค่ในศูนย์เม็ดเดียวนะครับศูนย์เม็ดเดียวเมื่อวานนี้ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับแนวทางในโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่น ผมให้ไปที่เด่นสองนะครับแล้วก็เด่นเก้านะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับผมให้ไปที่ เก้านะครับผมเด่นสองเด่นเก้าวิ่งลูดที่เก้านะครับ ส่วนเด่นสองนะครับก็จะมีนะครับผม ก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า แล้วก็สองแปดนะครับ ส่วนในเด่นเก้าวิ่งรูดที่เก้านะครับก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก แล้วก็เก้าแปดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเด่นสามตัวนะครับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่ ผมให้ไปที่ เจ็ดนะครับผมหลักร้อยนะครับก็จะเป็น ก็จะเป็น เจ็ดสองแปด เจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้สำหรับวันนี้นะครับในโค้งสุดท้ายผมจะเน้นให้ในรอบปกติเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ตามได้นะครับ หรือว่าใครไม่ชอบก็ เอาไปเป็นแนวทางในรอบเฉพาะกิจนะครับ แล้วก็พิเศษเนาะแล้วก็ วี ไอ พี ได้นะครับผมผมลืมเขียนนะครับเนาะ โค้งสุดท้ายมัดรวม มัดรวมสี่นอยนะครับ ก็อาจจะมีเสียงดังก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับวันนี้ ที่ผมจะเน้นให้นะครับในโค้งสุดท้ายนะครับ ก็จะมี เก้าหนึ่ง สองหนึ่ง สองแปด แล้วก็เก้าหกนะครับส่วน สามตัวที่ผมชอบนะครับนี่เลยเจ็ดสองแปดนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับผมเนาะถ้าชื่นชอบตัวเลขค่อยตามนะครับพี่ๆรับชมแล้วตัวเลขไม่ถูกใจนะครับไม่ต้องตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับขอให้ปังๆทั้งบนทั้งล่างนะครับมาทั้งสี่นอยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ